นี่นะครับเพื่อนๆนานาทุกคนนะครับ สำหรับ <coughs> ใครที่มีมีเนื้อปลาเนื้อหมู ที่เป็นเนื้อหมูสดๆหรือลืมเอาไปหรือว่า ไม่มีนะครับในการตามหา รังต่อหัวเสือนะครับ เราจะใช้นี่นะครับ ในการป้อนนะครับ มาชมกันเลยครับนี่ครับเจอแล้วครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆป้อนเข้าไปนะครับ โอ้ดึกมากเลย แป๊บนึงนะครับ ค่อยๆค่อยๆนะครับ มันไปโน่นนะครับ <coughs> หายไปแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชมกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่ดื่ม เนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลาหรือเนื้ออะไรต่างๆครับหาเอาตั๊กแตนนะครับนี่ครับ แล้วก็ป้อนแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะถอดช่วยมันนะครับเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ถอดช่วยเรียบร้อยครับนี่ครับ ติดตามครับมันจะไปทางไหนครับ โอ้ยหนักมากเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโน่นโน่นครับไปแล้วครับ ไปทางนั้นนะครับ กล้องอาจจะจับไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับขอบคุณครับ